เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะ เดินทางไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราว ณ โรงเรียนเทศบาล 4 วัดคลองเรียน ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยอุทกภัย และให้กำลังใจผู้ถูกอพยพอยู่ในศูนย์ ศูนย์พักพิงดังกล่าวจัดตั้งขึ้นโดย เทศบาลนครหาดใหญ่